สงสัยไหมครับว่าแบตเตอรี่ dewalt แตกต่างกันยังไง ใช้งานแบบไหน มาดูกันคลิปนี้ครับ หลักๆนะครับจะแบ่งเป็น สาม ประเภทนะครับ จะมีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ โวลต์ และ หกสิบ โวลต์ครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ง่ายสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าใช้กับเครื่องมือที่เป็น สิบสอง โวลต์ได้อย่างเดียว และพี่ๆที่เล่น สิบสอง โวลต์นะครับเขาจะมีจำนวนแอมป์ให้เลือกอยู่ สาม ประเภทนะครับ ก็คือ สอง แอมป์ สาม แอมป์ และ ห้า แอมป์ครับ รุ่นต่อมาจะเป็นรุ่น ยี่สิบ โวลต์นะครับ ยี่สิบ โวลต์นะครับเขาจะมีด้วยกัน สาม ประเภทนะครับ คือ ยี่สิบ โวลต์แบตธรรมดานะครับ ยี่สิบ โวลต์ power stack และ ยี่สิบ โวลต์ power pack ครับ รุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่น ยี่สิบ โวลต์ธรรมดานะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายแอมป์ด้วยกันเลย ส่วนใหญ่นะครับ ตัวเครื่องมือเนี่ยที่แถมมาในเซ็ตนะครับ ก็จะได้เป็นแบตรุ่นนี้กัน ส่วนใครที่อยากได้แบตเตอรี่ที่ดีขึ้นนะครับ ทนขึ้นและประกันนานขึ้นจะต้องมาดู สอง รุ่นนี้ครับ จะมีให้เลือก สอง รุ่นนะครับ คือ power stack นะครับ กับ power pack รุ่น power stack นะครับ จุดเด่นของเขาคือจะเป็นเซลล์แบตเตอรี่รูปแบบใหม่นะ จะเป็นแบบเรียงแผ่นทำให้กระจายความร้อนได้ดีครับ ส่วน power pack นะครับ จุดเด่นของเขาเลยคือจ่ายไฟได้แน่นนะครับ จ่ายไฟได้เต็ม ตัวนี้มาพร้อมเป็นเซลล์แบตเตอรี่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัว power stack นะครับ นอกจากเป็นแบตเตอรี่เรียงแผ่นแล้ว เขาจะจ่ายไฟได้ดีขึ้นด้วยครับ และรุ่นสุดท้ายครับ หกสิบ โวลต์ หรือเรียกอีกชื่อว่า Flex Volt ครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ตัวแอมป์เนี่ยจะได้มาสูงมากๆครับ จะเริ่มตั้งแต่ หก แอมป์สูงสุดอยู่ที่ สิบสอง แอมป์และรุ่นนี้เป็นนวัตกรรมจาก dewalt นะครับ สามารถใส่ได้ทั้งเครื่อง ยี่สิบ โวลต์และ หกสิบ โวลต์ครับ เขาเลยเรียกรุ่นนี้ว่า Flex Volt สามารถใส่กับเครื่องมือ ยี่สิบ โวลต์แบบนี้ได้ครับ หรือว่าที่เขียน หกสิบ โวลต์แบบนี้ครับ นี่เป็นข้อมูลเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับ พี่ๆสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับ